เคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ และในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม ShindoLife กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโซโล่บอสคางูยะนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า ก็สำหรับใครที่อยู่หน้านี้ก็สามารถกดคลิกไปตรงนี้ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ enter ไปใครมีเซิร์ฟ V ก็ เข้าเซิร์ฟ V ครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน move set แป๊บหนึ่งนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็จะมี Apollo Sand แล้วก็ Shadow นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับShadow เป็นโหมดแล้วก็ Apollo Sand ก็ skill 3นะครับ ก็ง่ายๆครับก็เปิดโหมดเลย ปึ๊บ เราจะต้องหาจุดที่มันจะวับกลับไปตรงจุดเกิดมันนะครับนะเดี๋ยวลองดูกัน ระหว่างรอบมันมาแล้วก็ใส่ skill ได้เลยนะครับ
This is my power.
เราต้องหาจุดที่มันจะ warp กลับไปนะครับ ไปประมาณแถวๆนี้โอเค ก็เราล่อมันมาเรื่อยๆแบบนี้ครับ ปล่อย skill แล้วเราก็ถอยไปตรงจุดที่มัน warp กลับนะครับ เห็นไหมแล้วก็ spam skill ไปเรื่อยๆเลยครับ ล่อมาแล้วก็ spam skill ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับจนมันตาย นะครับ
You are lucky to die by my hands. You are true empress.
สแปมไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะขอเร่งคลิปแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคก็สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการ spam skill นะก็จะ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูก่อนนะสมมติถ้ามัน cooldown นะใช้ skill ที่3ของ Apollo Sand แล้วมัน cooldown นะครับ จะลองให้ดูนะครับ ปึ๊บตอนนี้มัน cooldown แล้วนะโอ้ย
This is my power.
โอเคนะครับตอนนี้มา cooldown ใช่ไหมนี่มันอยู่ตัว V ของผมผมก็เอา skill อื่นที่ไม่ cooldown ครับไป V แล้วก็สลับมา เป็นช่องอื่นเลยครับเห็นไหมเราก็จะไม่ต้องรอ cooldown แล้วนะครับสแปมได้เลย นะครับสำหรับใครที่มีอันนี้อันเดียวก็ฟาร์มได้นะครับนะ Apollo Sand เดี๋ยวถ้ามี Shadow มันก็จะไวไปด้วยนะครับไวกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ตีมาจนใกล้จะตายแล้วนะ
This is my
ใกล้ละใกล้ละ ก็รอมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับนะ วิธีนี้ก็น่าจะสามารถใช้ได้กับบอสทุกตัวเลยนะครับ ที่เป็นบอสโลกแบบนี้นะครับนะ ก็ลองดูเอาไปใช้ดูครับ มันจะมีจุดที่มันวาร์ปกลับอยู่ จินชิกิก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค รอมันตื่นขึ้นมานะครับ ใกล้ฆ่าได้ละ
You are lucky to die by my hands. You're
จริงๆก็สามารถใช้ skill เสริมได้นะครับ แต่ว่า ก็แล้วแต่เลยครับถ้ามี skill อะไรเสริมได้ก็เสริมไปครับ จะได้ไวขึ้นนะ ตายไหม ไม่ตาย
This is my power.
มันเอาจริงมันเอาจริง จริงๆรอปล่อยจังหวะที่มันเดินมาจะดีสุดเลยครับ <laughs> ปึ๊บโอเค ผมเปิดโหมดแล้วก็มันตายแน่
Lucky to die by my hands. You're a true empress.
ปุ้น เรียบร้อยครับ
I should have left
ตายแล้ว drop อะไรบ้าง
you. You all can't even put up a fight.
เฮ้ย
<laughs>
อันนี้คืออะไรอ่ะ มีแล้ว มีหมดแล้ว เรียบร้อยเกลือ นะครับ ก็วิธีการโซโล่ก็จะประมาณนี้นะ ก็ใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม